ชาวราศีกุมภ์นะฮะดวงชะตาเรื่องของการเงินการงานแล้วก็ความรักนะครับในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับจุดเด่นๆนะฮะข้อแรกเลยนะครับคือเรื่องของเอาเรื่องของการงานก่อนนะครับดาวการงานคือดาวอังคารครับแล้วก็ช่วงนี้ดาวอังคารโคจรโดดเด่นด้วยนะครับแสดงว่าเราจะสร้างผลงานนะครับในช่วงขวบเดือนนี้นะครับดีมากๆนะครับเรียกว่าความคาดหวังนะครับอะไรที่เราคาดหวังไว้อาจจะเป็นผลงานอาจจะเป็นเรื่องของยอดนะครับหรือว่าตัวเลขนะฮะหรือว่าบางทีอาจจะเป็นเรื่องของความสำเร็จนะครับในสิ่งที่เราทำในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับแนวโน้มโอกาสจะประสบความสำเร็จมีนะครับมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาช่วยด้วยแล้วก็มีดวงเกี่ยวกับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆครับใครที่ตั้งใจจะทำอะไรใหม่ๆเนี่ยแนวโน้มมันจะสำเร็จด้วยนะครับแล้วก็ในช่วงนี้ดาวอังคารโคจรคู่กับดาวพฤหัสนะครับมันเป็นดาวคู่สมพลเหมือนกับมีขุนพลนะครับอยู่ข้างๆนะแปลว่าโอกาสที่จะมีคนช่วยเหลือมีโอกาสที่จะทำแล้วประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะสร้างรายได้พิเศษนะครับใครที่แบบมีความคาดหวังนะครับในการที่จะสร้างรายได้พิเศษในช่วงขวบเดือนนี้นะครับมีโอกาสนะครับสำหรับคนที่ต้องบอกว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะทำงานแบบประจำนะแต่ว่าไม่ได้มีงานพิเศษนะครับแต่ว่าถ้าใครที่ทำงานแบบเป็นจ็อบพิเศษหรือว่ารับงานนอกได้หรือว่าจะทำงานฟรีแลนซ์ทำงาน job by job นะครับหรือบางคนอาจจะมีธุรกิจส่วนตัวนะฮะหรือบางคนอาจจะค้าขายเนี่ยเหล่านี้นะครับมีโอกาสได้กำไรนะครับในช่วงขวบเดือนนี้การทำการตลาดจะประสบความสำเร็จโอกาสที่จะมีรายได้ที่มาจากลูกค้าเก่าๆก็มีนะครับย้อนกลับมาเลยนะฮะลูกค้าเก่าๆจะกลับมาลูกค้าใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นด้วยครับฉะนั้นช่วงขวบเดือนนี้นะครับใครที่ทำงานอยากให้ลุยเต็มที่นะครับถ้าสมมติว่าคุณมีสร้างผลงานอะไรที่มันแบบเนื้อๆนะครับช่วงนี้บางทีอาจจะเป็นช่วงของผู้ใหญ่นะครับคอยจับตาดูอยู่นะครับ ผู้ใหญ่นะอาจจะเป็นหัวหน้าผู้บังคับบัญชานะครับแล้วแต่ว่าผู้ใหญ่ของเราเป็นเรียกว่าอะไรนะครับบางคนอาจจะอยู่สายเขาเรียกว่าผู้บังคับบัญชาบางคนอาจจะอยู่สายเฒ่าแก่อะไรหรือว่าอาจจะอยู่สายหัวหน้าส่วนหัวหน้าฝ่ายหัวหน้าแผนกเขาเหล่านี้จะจับตาดูเราเป็นพิเศษเมื่อเรารู้แบบนี้แล้วเราก็ต้องเตรียมเลือกสร้างภาพลักษณ์ดีๆนิดนึงนะฮะมีโอกาสควรจะสร้าง ผลงานนะครับแบบเนื้อๆเน้นๆนะครับแล้วก็ช่วงนี้อย่าอู้นะผมว่าคน ราศีกุมภ์นะฮะไม่อู้อยู่แล้วนะครับรู้ว่าทำงานเต็มที่อยู่แล้วแต่ว่าช่วงนี้อยากให้สร้างภาพลักษณ์นะครับให้ดูสวยสดงดงามแล้วก็ให้ดูขยันให้ดูมีผลงานนะครับเด่นเป็นพิเศษในช่วงขวบเดือนมิถุนายนนี้สักหน่อยนะฮะเพราะว่ามันจะนำไปประเมินนะครับในช่วงครึ่งปีหลังได้ว่าจะจัดสรรปันส่วนนะครับในเรื่องของผลงานที่เราสร้างเนี่ยอย่างไรดีนะครับฉะนั้นเรื่องของงานเนี่ยโอกาสจะประสบความสำเร็จนะครับในช่วงขวบเดือนนี้พอมีนะครับความคาดหวังพอได้อยู่นะฮะแล้วก็ประการต่อมานะครับในช่วงนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังบ้างนะครับดาวพุธกับดาวราหูนะครับเขายังอยู่นะฮะ อยู่ในช่วงต้นเดือนนะครับดังนั้นอยู่ช่วงสัปดาห์แรกของเดือนมิถุนา ก็ต้องพยายามนะครับมีดวงเรียกว่าถูกเลื่อนนัดผิดนัดนะครับการติดต่อการสื่อสารจะมีปัญหาเรื่องของคนผิดวาจานะครับแล้วก็เรื่องของเอาแน่เอานอนจากปากคนไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณจะต้องหงุดหงิดกับคนเหล่านี้สักเล็กน้อยนะครับแล้วก็ประการต่อมานะพื้นดวงนะครับมันมีดวงเกี่ยวข้องถ้าดาวพุธเขาจะย้ายครับประมาณหลังวันที่7เป็นต้นไปนะครับคราวนี้แหละคุณคาดหวังในเรื่องของการงานอย่างไรบ้างนะครับมันมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาหรือว่ามีคนนะครับขอให้เราไปช่วยนะครับหรือว่างานมันยุ่งเยอะ ทั้งงานหลักด้วยแล้วก็งานแทรกงานด่วนด้วยแล้วก็มีงานที่เราต้องไปช่วยเหลือเขานะครับเพราะฉะนั้นเข้ามารวมๆกันกลายเป็นว่าช่วงเดือนมิถุนางานหนักกว่าเดิมนะฮะหนักกว่าช่วงเดือนพฤษภานะครับแต่ว่าไม่ใช่หนักแล้วไม่ดีนะผมว่าหนักแล้วมันสร้างผลงานให้กับเราได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับแล้วก็มีเรื่องของการเงินครับมาดูเขาเรียกความคาบเกี่ยวนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเงินใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวและใครที่แบบค้าขายหรือใครที่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับในผลประโยชน์ ในช่วงขวบเดือนมิถุนาโอกาสที่จะมีกำไรมีสูงกว่าช่วงเดือนพฤษภาโอกาสที่จะมีผลงานทางด้านตัวเลขนะครับดีมีกว่ามากกว่าช่วงเดือนพฤษภาโอกาสที่จะสร้างรายได้พิเศษหรือว่าจะสร้างผลงานนะครับที่เราแบบโดดเด่นนะครับมีมากกว่าช่วงเดือนพฤษภาแสดงว่าช่วงขวบเดือนนี้การเงินการงานนะครับพอที่จะดีกว่าช่วงขวบเดือนที่แล้วพอสมควรเลยแล้วก็รายจ่ายอันนี้ที่ต้องระมัดระวังครับรายจ่ายเกี่ยวข้องกับครอบครัวนะฮะแล้วก็เรื่องของงานสังคมนะครับช่วงนี้ค่อนข้างเยอะหน่อยนะฮะเกี่ยวกับครอบครัวนะครับในพื้นดวงครับดาวครอบครัวนะฮะคือเจ้าเรือนภพพันธุนะครับคนราศีกุมครับเจ้าเรือนภพพันธุคือดาวพระศุกร์ครับและช่วงนี้ดาวพระศุกร์โคจรอยู่ในภพสหชะเพราะว่าจะมีเรื่องของการเดินทางบ่อยขึ้นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการพาครอบครัวไปนอกบ้านหรือว่าเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวเรื่องรถนะครับค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องของ เรียกว่างานสังคมอาจจะมีงานพิเศษนะครับการนัดเลี้ยงรุ่นหรือว่านัดอะไรก็ตามเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายจุกจิกมากกว่าเนาะแล้วก็มีดวงการซื้อนะฮะของใช้ที่มีราคาให้กับตัวเองหรือให้กับคนในครอบครัวนะครับนี่ก็จะเกิดขึ้นด้วยนะครับฉะนั้นค่าใช้จ่ายช่วงนี้มันอาจจะไม่เหลือเก็บนะฮะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมความพร้อมนิดนึงแล้วก็ช่วงนี้การซื้อข้าวของเครื่องใช้อะไรก็จะได้ของที่ดีของที่มีราคาที่ สมน้ำสมเนื้อแล้วก็ค่อนข้างพอใจนะครับฉะนั้นช่วงนี้คุณจะซื้อของที่มีราคาเครื่องใช้ไฟฟ้าแอร์ทีวีตู้เย็นอะไรก็ตามนะฮะเครื่องซักผ้าอะไรก็ตามก็โอกาสที่จะสำเร็จมีนะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของเรียกว่าดวงเริ่มเด่นในเรื่องของโชคฟลุกๆนะฮะบางคนอาจจะชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงโอเคมีลุ้นนะฮะแล้วก็บางคนอาจจะเรียกว่าทำธุรกิจส่วนตัวนะครับหรือว่ามีการค้าขายอันนี้ก็มีลุ้นนะครับเรียกว่ามีกำไรดีเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของความรักบ้างนะฮะในช่วงนี้ครับมุมดาวใครที่โสดอยู่นะครับเป็นจังหวะที่มีโอกาสจะมีคู่ครองนะฮะหรือได้เจอคนเก่าๆกลับมานี่อันนี้ ต้องบอกกันว่าคนเก่าๆกลับมาเนี่ยอยู่ที่ว่าเราจะโอเคหรือเปล่าด้วยนะครับบางคนไม่ได้โอเคนะบางคนแบบ เรียกว่าจบแล้วจบเลยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเอาที่เราสะดวกด้วยกันนะครับแต่ว่าให้รู้ว่าจะมีคนเก่าๆกลับมาหรือเราอาจจะไปถ้าโสดเนาะอาจจะไปจีบคนที่เราเคยชอบอะไรพวกนี้นะครับหรือคนที่เราเคยจีบมาก่อนนะครับโอกาสที่จะสานความสัมพันธ์ต่อก็มีแล้วก็มีดวงอีกอย่างครับในช่วงนี้มีดวงเกี่ยวกับคนเข้ามาชอบเราด้วยนะครับฉะนั้นคนราศีกุมภ์ก็เป็นช่วงเวลาที่มีโอกาสนะที่จะ ทั้งคนที่เข้ามาชอบนะครับหรือว่าทั้งคนที่อยู่รอบตัวเรานะครับหรือเราไปคุยกับใครแล้วก็จะจีบใครหรือว่าจะไปเหมือนกับเกี้ยวพาราสีนะฮะเนี่ยโอกาสที่จะจีบติดมีนะครับฉะนั้นคุณก็เอาแหละดำเนินการตามที่คุณต้องการนะครับแล้วก็ช่วงนี้มันมีค่าใช้จ่ายนิดนึงนะเดี๋ยวลืมพูดนะครับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะครับจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเข้ามานะครับมากกว่าช่วงขวบเดือนก่อนเพราะฉะนั้น ต้องระมัดระวังนิดนึงนะฮะเรื่องค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงอาจจะมีใครป่วยไข้ไม่สบายหรือว่าอาจจะเป็นค่าเลี้ยงค่าเทอมหรือว่าอาจจะเป็นค่ารักษาพยาบาลนะครับหรือว่าอะไรก็ตามค่าข้าวค่าของอะไรที่มันเยอะขึ้นกว่าปกตินะฮะฉะนั้นก็ดูแลนิดนึงนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับมุมดาวความรักนิดนึงคนที่มีคู่มีแฟนนะครับช่วงนี้ต้องระมัดระวังอย่างคือไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะครับช่วงนี้มันอาจจะมีเหตุให้ต้องเอาไปไหนไปไหนหรือต่างคนต่างทำงานเป็นขวบเดือนที่ต่างคนต่างยุ่งๆนะครับในภารกิจของกันและกันมันก็เลยกลายเป็นว่าระยะห่างของความสัมพันธ์มันห่างกันไปนะครับก็มีโอกาสควรจะหาวิธีที่จะดูแลใกล้ชิดแล้วก็หาวิธีที่จะเหมือนกับไปไหนมาไหนด้วยกันนะครับหรือมีกิจกรรมอะไรต่างๆนานาด้วยกันบ้างนะครับมันจะดีมากๆเลยแล้วก็ เรื่องของคนที่โชคลาภนิดนึงนะครับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็มีลุ้นนะฮะฉะนั้นคุณอาจจะมีโชคอาจจะเป็นโชคจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงโชคจากเรื่องของการงานก็ได้หรือว่าโชคเกี่ยวกับเรื่องของความรักก็ได้แต่ว่ามันจะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์หรืออะไรที่มันมีความสุขครับผมมองว่าคนราศีกุมภ์ขวบเดือนมิถุนายนนะครับมีความสุขมากกว่าทุกข์นะครับแต่ว่าต้องมองแต่ละคนแตกต่างกันเลยนะบางคนเรียกว่าเป็นคนเรียกว่าเจ้าทุกข์นะฮะเจ้าทุกข์เวลาที่มีปัญหาอะไรก็ตามก็จะทุกข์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 นะครับมีความสุขก็จะทุกข์นะครับมันก็จะอันนี้ก็จะแตกต่างจากคนอื่นนิดนึงนะฮะแต่ว่าบอกโดยรวมแล้วชีวิตมันดีขึ้นนะครับถ้าสมมุติว่าคนราศีกุมภ์นะครับช่วงเดือนพฤษภานะครับชีวิตอยู่ประมาณนี้นะครับช่วงเดือนมิถุนาชีวิตไม่ใช่แค่นี้ครับมันจะขึ้นไปขนาดนี้คือแบบมีความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดนะครับในความเปลี่ยนแปลงนะครับฉะนั้นก็ถือว่าเป็นราศีหนึ่งที่มีความสุขขึ้นดีขึ้นนะครับตามลำดับนะครับแต่ว่ายังเหนื่อยแล้วก็ยังลำบากแล้วก็ยังแบบเรียกว่าต้องหาเงินเหมือนเดิมนะไม่ใช่ว่าสบายกินกินนอนแล้วไม่ครับมันต้องหาเงินเหมือนเดิมนะครับโอเคนะแต่ก็สู้แล้วมีสู้แล้วเฮงสู้แล้วมีความสุขนะครับแล้วก็ความมั่นคงเพิ่มมากขึ้นครับลุยต่อครับเป็นกำลังใจให้ครับสวัสดีครับ